สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้มันแดงกัด วันนี้ เราจะมาใส่เบ็ดกันครับ เบ็ด ปักเบ็ดครับ เบ็ดมีอยู่สิบห้าหลังครับ เบ็ดมีอยู่สิบห้าหลังเหยื่อที่ใช้ก็ ไส้เดือนครับ ไส้เดือนซื้อมากล่องละยี่สิบบาท ซื้อมาสองกล่องครับผม สี่สิบบาท พอดี เลิกงานห้าโมงไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมา ลองหาใส่เบ็ดดูครับเผื่อจะได้ ดูว่า ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ คอยติดตามกันต่อไปครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับไส้เดือน เกี่ยวเลยครับ ดิ้นอยู่เลยครับผม นี่นะครับแบบเนี้ย ไปใส่กันครับ เสร็จแล้วครับ ใส่มาแล้วนะครับเก้าหลังครับ นี่เหลือหกหลังครับ เดี๋ยวเราไปใส่คลองนู้นกัน ไปกันครับ นี่หลังสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม มีสิบห้าหลังครับ เดี๋ยวตอน สามทุ่มสี่ทุ่มผมจะมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ว่าเป็นยังไง ไปใส่กันครับ เสร็จแล้วครับ ยังร้อน ไส้เดือนหมดไปกล่องนึงเหลือกล่องนึงครับเอาไว้ตอน มาดูตอนสามทุ่มว่าเหยื่อหมดหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวสามทุ่มมาดูกันไปครับ มาครับท่านผู้ชมครับสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะได้ตัวไหมครับ ดิ้นครับท่านผู้ชม แสงมัน ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาหมอครับ ท่านผู้ชม เอาไว้เนี่ยกันครับเดี๋ยวมา นี่ มันติดอย่างนี้ท่านผู้ชม มีปลานะ โอ้โห หลุดท่านผู้ชมไม่มี มันไปเกี่ยวกับไม้ เสียดายครับ ใส่ไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้หรือเปล่า อุ้ย ได้ได้ อุ้ยช่อนเล็ก ช่อนเล็ก ตายแล้วครับ มาดูปลาที่เราได้กัน นี่ครับ ได้สามตัวครับตัวใหญ่ครับนี่ยังใหญ่ครับ ไปขังกัน มาครับท่านผู้ชมครับ เช้าแล้วครับ ตีห้าครึ่งครับเนี่ย ยังไม่ค่อยสว่างเลย นี่ฮะ โอ้ ได้ครับท่านผู้ชม นี่ นี่นี่ครับท่านผู้ชม มืดอยู่เลยไม่รู้ปลาอะไรครับ ไอช่อนเล็กเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ช่อนเล็กครับ หมานี่แล้วครับ โอ้คันนี้ไม่ได้ครับ โอ้คันนี้ จมเลยครับท่านผู้ชม นี่ ได้ไหมเนาะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ครับติดหญ้าโอ้ เสียดายทั้งได้ปลาตัวใหญ่ ไปกันครับ อืม โอ้ มาดูนี้ครับท่านผู้ชม นี่ เข้าไปข้างในเลยครับเนี่ย เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย จะได้ไหมเนาะ ไม่ได้ครับ ปลาอะไรนะมากิน นี่นึกว่าปลาไหล <laughs> ท่อนไม้ นี่มีอยู่หกหลังนะครับผู้ชม ได้ ช่อนเล็กตัวเดียว เราไปต่อ ที่เก้าหลังกันครับ ไปดูกันนะครับ อีกเก้าหลังครับ มาดูนี่ จมไปเลยครับ นี่ครับติดเลยนะ ติดเลย มีตัวไหมนะครับ โอ้ไม่น่าได้ครับคันหมด ไปกันต่อครับ เหยื่อหมด นี่ก็เงียบ อ้าว นี่ได้ครับท่านผู้ชม ปลาหมออีกแล้วครับ ไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวมา มานี่ครับ ไม่ได้ นิ่งเลยครับเช้า ตรงนี้แหละครับเมื่อคืนที่ได้ช่อนใหญ่ครับ ลืมกดบันทึกครับผม กดช็อตเด็ดเลย ไปกันครับ นี่นะครับ เบ็ดสิบห้าหลังครับ ได้ปลา ห้าตัวครับ ปลาช่อนสามตัว ปลาหมอสองตัวครับ เมื่อคืนได้สามตัวครับเมื่อเช้านี้ได้สองตัวเอง ดีนะครับที่ ยังดีที่ได้ช่อนใหญ่มาตัวนึงแต่เมื่อคืนลืมกดบันทึกครับท่านผู้ชม เสียดายครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับเกือบโลครับผม แต่ก็คุ้มครับเบ็ดสิบห้าหลังได้ห้าตัว คุ้มค่าไส้เดือนสี่สิบบาทครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันที่บ้านนะครับขังไว้ที่บ้านครับ ไปกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมปลาที่ได้ วันนี้นะครับทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อเช้านี้ครับ อันนี้มีสี่ตัวครับ ช่อนเล็กตัวหนึ่งเออปลาหมอสองครับปลาหมอตายตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ในตู้เย็นครับปลาช่อนเล็กครับ เอาไว้ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับผม วันนี้สวัสดีครับ